สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแตงโมในรายการเรื่องบ้านๆ by JSS Management ค่ะ วันนี้แตงโมนะคะจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมบ้านเดี่ยวค่ะ ที่ต้องบอกเลยว่า perfect มากๆเลยนะคะ
Okay.
เป็นบ้านเดี่ยวที่แตงโมภูมิใจนำเสนอมากเลยค่ะในวันนี้ นั่นก็คือหมู่บ้าน Perfect Place The Lakeside Home นั่นเองค่ะ ที่มีพื้นที่ค่อนข้างกว้างใหญ่ไพศาลมากๆเลย และที่สำคัญให้บรรยากาศความเป็นส่วนตัว เพราะเป็นบ้านเดี่ยวที่ค่อนข้าง private มากๆเลย จะเป็นยังไงนั้นตามแตงโมเข้าไปด้านในได้เลยค่ะ ค่ะและตอนนี้แตงโมก็พาทุกท่านมาอยู่ด้านหน้าตัวบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ การเดินทางเข้ามาก็ไม่ยากเลย เพราะว่าอยู่ซอย 26/2 ค่ะ บ้านเลขที่ 99/32 ค่ะ พื้นที่ใช้สอยสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ที่ 312 ตารางเมตรค่ะ และพื้นที่ทั้งหมดอยู่ที่
Okay.
102 ตารางวาค่ะ และบ้านหลังนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นสไตล์ European Habitat ค่ะ ผสมผสานสถาปัตยกรรมแบบลงตัวมากเลยนะคะ นั่นก็คือสไตล์ยุโรปนั่นเองค่ะ เป็นบ้านที่ครบทุกฟังก์ชันบ้าน และด้านในก็ยังตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคุณอีกด้วยค่ะ ด้านในจะเป็นยังไงนั้นตามแตงโมเข้าไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้แตงโมพาทุกท่านเข้ามาอยู่ด้านในตัวบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งด้านในตัวบ้านค่ะจะเจอห้องโถงขนาดใหญ่ และห้องโถงอันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าคุณสามารถวางเฟอร์นิเจอร์ตามใจคุณต้องการเลย ไม่ว่าจะเป็นโซฟาหรือว่าจะเป็นโต๊ะกินข้าว และอากาศค่อนข้างโปร่งนะคะ เพราะว่าด้านหน้าจะเป็นประตูค่อนข้างใหญ่ และก็ยังมีกระจกรอบด้านเลย และถัดมาอีกหนึ่งห้องค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของตัว built-in นะคะ เป็นชั้นวางของคุณสามารถวางเป็นรูปก็ได้ หรือว่าจะวางเป็นโทรทัศน์ก็ได้นะคะ ถัดไปอีกหนึ่งห้องก็จะเป็นนะคะ ห้องทางด้านซ้ายมือ คุณสามารถทำเป็นห้องสันทนาการ ห้องทำงานก็ได้ เพราะว่าห้องนี้ค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะคะ จะทำเป็นห้องอ่านหนังสือให้กับน้องๆหนูๆก็ได้ หรือว่าบางท่านที่ทำงานอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็อยากจะมีพื้นที่ส่วนตัวก็สามารถทำได้ และด้านในห้องนะคะ built-in เฟอร์นิเจอร์เอาไว้อย่างสวยงาม คุณสามารถจัดแต่งวางของวางเฟอร์นิเจอร์ได้ตามใจคุณต้องการเลยค่ะ ถัดไปอีกหนึ่งห้องนะคะก็จะเป็นห้องครัวค่ะ ซึ่งห้องครัวก็จะเป็นห้องครัวสไตล์ฝรั่งนั่นเองค่ะ ให้คุณนะคะได้ตอบโจทย์แล้วก็ทำอาหารอย่างมีความสุขเลย เพราะว่าเรามีเตาแก๊สให้ แล้วก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ built-in เอาไว้อย่างสวยงามเลยนะคะ แล้วคุณยังสามารถนะคะวางเป็น ชาม ถ้วย ช้อน หรือว่าเป็นอุปกรณ์ทำครัว สามารถหยิบจับได้ถนัดมือมากๆเลยค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นซิงค์ล้างจานและยังวางเตาอบได้ด้วยนะคะสำหรับแม่บ้านท่านไหนที่ชื่นชอบการทำครัว หรือว่าชื่นชอบการทำขนมก็สามารถรังสรรค์ตรงนี้ได้เลยนะคะ และด้านในก็จะมีห้องน้ำคอยตอบโจทย์ทุกความต้องการของคุณค่ะ ไม่ว่าจะเอาไว้รับแขกก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นห้องน้ำส่วนรวมก็ได้ เพราะว่าห้องนี้นะคะมีทั้งห้อง shower แล้วก็ห้องน้ำในตัวเสร็จสรรพครบครันเลยค่ะ ไปต่อกันชั้น 2 บ้างดีกว่าค่ะ ชั้น 2 จะเป็นยังไงนั้นตามแตงโมขึ้นไปเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้แตงโมพาทุกท่านขึ้นมาที่ชั้น 2 นะคะ เมื่อเดินขึ้นบันไดมานะคะ ชั้น 2 ห้องนี้จะเป็นห้องแรกเลยอยู่ทางด้านซ้ายมือ เป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ หรือว่าห้องนอนขนาดใหญ่ที่มีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะ และกว้างมากๆ คุณสามารถวางเตียงได้ 5-6 ฟุต เฟอร์นิเจอร์เป็นโซฟา หรือว่าจะวางชั้นวางทีวีก็ได้นะคะ เพราะว่าห้องนอนห้องนี้ขนาดใหญ่มากๆค่ะ และที่สำคัญห้องนี้นะคะยังสามารถเปิดรับลมธรรมชาติได้ด้วย เพราะว่าระเบียงค่อนข้างใหญ่ และที่สำคัญค่ะห้องนี้อยู่ด้านหน้าตัวบ้านเลยนะคะ ถัดไปนะคะอีกหนึ่งห้องก็คือจะเป็นห้องน้ำที่อยู่ภายในห้อง Master Bedroom ห้องนี้อีกด้วยนะคะ คุณสามารถนะคะจะผ่อนคลายในห้องน้ำได้ เพราะว่ามีอ่างอาบน้ำนะคะ ใครที่เหนื่อยล้ามาจากการทำงานก็สามารถไปนอนแช่น้ำในห้องน้ำได้เลย และยังมีห้อง shower และห้องน้ำในตัวอีกด้วยค่ะ และเปิดรับลมระเบียงด้านนอกได้ด้วยนะคะ เพราะว่าห้องน้ำด้านในสามารถจะเปิดประตูไประเบียงด้านนอกได้อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวไปต่อกันอีกหนึ่งห้องนะคะ ว่าจะเป็นห้องไหนเดี๋ยวตามแตงโมไปเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะแตงโมยืนอยู่ที่ห้องโถงของชั้น 2 ค่ะ ซึ่งห้องโถงนี้นะคะสามารถทำเป็นพื้นที่ใช้สอยร่วมกันได้ ไม่ว่าจะเป็นมุมอ่านหนังสือมุมนั่งเล่น และอากาศค่อนข้างโปร่งสบาย เพราะว่ามีหน้าต่างนะคะ เปิดรับลมด้านนอกได้ด้วย และยังเชื่อมต่อนะคะทั้ง 4 ห้องด้วย ไม่ว่าจะเป็นห้องนอนนะคะถึง 3 ห้องด้วยกัน แล้วก็ยังมีห้องน้ำด้วยค่ะสำหรับห้องนอน 3 ห้องคุณสามารถทำเป็นห้องพระ ห้องนอนส่วนตัว หรือว่าห้องนอนของลูกๆก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นห้องรับแขกก็ได้นะคะ และอีกหนึ่งห้องนั่นก็คือห้องน้ำค่ะ มีทั้งห้อง shower และก็ห้องน้ำในตัวเลยค่ะ สำหรับการเดินทางไปยังโครงการบ้านเดี่ยว Perfect Place The Lakeside Home เริ่มต้นจากถนนรามคำแหงมุ่งเข้าสู่ถนนสุขาภิบาล 3 จากนั้นให้ขับตรงมาประมาณ 8 กิโลเมตร ให้กลับรถเพื่อเข้าสู่ซอยรามคำแหง 164 จากนั้นให้ขับตรงมาอีกประมาณ 600 เมตร โครงการจะอยู่ทางด้านหน้าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านเดี่ยวที่แตงโมพาไปเยี่ยมชมในวันนี้ถูกใจกันบ้างไหมคะ นอกจากจะมีพื้นที่ที่ค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ ยังมีถึง 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำด้วยกัน และสิ่งอำนวยความสะดวกในโครงการแห่งนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคลับเฮาส์นะคะ ฟิตเนส แล้วก็สระว่ายน้ำค่ะ รวมไปถึงร้านสะดวกซื้อนะคะ นั่นก็คือ 7-Eleven ในโครงการอีกด้วยค่ะ และยังมีสวนสาธารณะที่ร่มรื่นมากๆเลยนะคะ อยู่ติดกับทะเลสาบที่นะคะ มีความสวยงามมากๆเลย และยังมีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงด้วยค่ะ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านไหนไม่อยากพลาดทุกทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าที่เราเอามานำเสนอ ก็อย่าลืมกดติดตามที่เพจ Facebook JS Management และอีกหนึ่งช่องทางค่ะทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by JS Management ค่ะ เพราะคุณจะได้ไม่พลาดทุกทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าที่เราเอามานำเสนอค่ะ และยังมีบริการดีๆ อีกมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริการให้คำปรึกษาและยื่นสินเชื่อให้ฟรีด้วยนะคะสำหรับวันนี้แตงโมและรายการเรื่องบ้านๆ by JS Management ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วจะเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ